สวัสดีครับ สวัสดีและก็ทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านครับ เทรดรูมพอดแคสต์ครับ กับ JJ Gearing ครับ คลิปนี้ครับผมจะพาทุกท่านไปย้อนรอย ดูหุ้นที่มีผลประกอบการ ที่โดดเด่นในกลุ่มของเซ็ตห้าสิบ นะฮะ ว่าครับหลังจากที่เขามีการประกาศงบหรือว่างบกำไรทุกๆ คิว หรือว่าทุกๆไตรมาสออกมาแล้วนะครับ ทิศทางของราคาที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งจริงๆมันจะมีหุ้นอยู่ ห้าหกตัวที่ผมจะยกตัวอย่างและเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะฮะ ข้อมูลนะครับตั้งต้นจะเป็นข้อมูล เกี่ยวกับงบกำไรในแต่ละไตรมาส สาม คิว ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งข้อมูลชุดนี้ครับผมใช้โปรแกรม ของ eFin นะครับลองเอาข้อมูล พื้นฐานตรงนี้มา เล่าให้คุณผู้ฟังได้รับชมกัน นั่นก็คือครับ เราเอา งบกำไร สาม คิว อ่าเรียกย่อว่า สาม คิว แล้วกัน สาม คิว ต่อเนื่องนะครับ ที่มีการเติบโตที่มีการโตแบบต่อเนื่องกันนะครับตัวอย่างเช่นครับ คิว หนึ่ง ไป คิว สอง คิว สอง ไป คิว สาม ประมาณนี้ครับ สองถึงสาม คิว ต่อเนื่องกัน แล้วตัวไหนบ้างที่โดดเด่นในกลุ่มเซ็ตห้าสิบนะฮะเราก็มีช้อยรออยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวจะเล่านะครับ เทียบกับราคาที่เกิดขึ้นวันนี้ผมก็จะเล่าประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ สิบห้า กันยานะครับเราเดินทางมาถึงจุดที่เลยครึ่งปีแล้วก็ผ่านครึ่งทางของการลงทุนไปเรียบร้อยแล้วนะครับทิศทางของหุ้นไทยย้อนไปที่ภาพรวมก็ ยังคง ยืนได้ดีนะครับโมเมนตัมก็เป็นบวกต่อเนื่องอยู่นะครับโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มเซ็ตห้าสิบนะครับขึ้นมาแล้วก็ประคองตัวนะฮะทำนิวไฮได้เรื่อยๆแค่นั้นเองนะครับ ไปดูตัวแรกนะ หุ้นที่โดดเด่นในเซ็ตห้าสิบรอบนี้ นะครับแล้วก็งบ สาม คิว นะครับโดดเด่นนะครับโต สาม คิว ผมอ่านรายชื่อให้ฟังเลยนะฮะมีอยู่ หกเจ็ด ตัวนะครับหนึ่ง คอมเซเว่น ค่ะ แล้วก็สอง จี พี เอส ซี สาม แล้วก็ เอ็ม ที ซี แล้วก็สี่ตัวที่สี่ก็เป็น เอส ซี บี นะแล้วก็มี ที แอล ไอ หรือไทยประกันนั่นเองแล้วก็มีไทยออยล์หรือ ท็อป แล้วก็ ที ที บี นะครับธนาคารนะคะ นี่คือรายชื่อที่มีงบ เติบโตแบบ Q ต่อ Q ได้ดีนะครับผมจะพาย้อนไปดูแต่ละตัวว่าแล้วก็เล่าทีละตัวว่างบเป็นอย่างไรแล้วกราฟราคาของเขาเคลื่อนตัวเป็นอย่างไรนะครับไปดูตัวแรกเลยนะฮะ ตัวแรกนะครับ คอมเซเว่น นะ คอมเซเว่น นะครับงบกำไรนะครับ ย้อนกลับไป คิว สอง ปีนี้นะพันล้าน คิว หนึ่ง เก้าร้อยแปดสิบ แล้วก็ คิว สี่ ปีที่แล้วเอาแบบ Q ต่อ Q ย้อนนะนะครับในข้อ Data หรือเบสข้อมูลเขา เขาแจ้งว่าเขาดูดูลักษณะของงบอะที่มันมีโตต่อเนื่องนะครับ สามไตรมาสย้อนไป นะครับงบโตต่อเนื่องส่วนราคาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ราคานะครับมีการฟื้นตัวขึ้นมาจากแถวยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ปัจจุบันอยู่อยู่อยู่บริเวณยี่สิบสี่บาทซึ่งโดยภาพรวมนะครับในรายของ Q หรือรายของ quarter เนี่ยตัวราคา หุ้นของ คอมเซเว่น เองนะครับมีการฟื้นตัวนะครับจากจุดต่ำแถวสิบแปดน่าน่าจะได้ประมาณ สิบแปด แล้วก็ฟื้นตัวมาปัจจุบันอยู่แถว ยี่สิบสี่ บาทนะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีการลงมายาวๆนะครับแปลว่านะครับงบ โอเคแล้วโดยเฉพาะงบในภาพรวมแบบแต่ละปีเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับแบบแบบ year on year นะฮะถ้าเราดูจะเห็นว่างบมันมีการโตมาโดยตลอด แล้วก็ทิศทางราคาก็เริ่มมีเบสได้เห็นแถวยี่สิบนะฮะยี่สิบแล้วก็หย่อนหย่อนลงไปถ้าผมดูแบบกว้างๆแบบ Q ก็จะพบว่า หุ้นเนี่ยมันเพิ่งฟื้นตัวขึ้นมาในในไตรมาสสองนี่เองนะครับแต่ว่างบเนี่ยมันยันมาตั้งแต่ คิว หนึ่ง คิว สอง เห็นไหมต่อเนื่องกันแปลว่าทิศทางของราคามีความสัมพันธ์ต่อ พื้นฐานหรืองบกำไรนะครับนี่คือหุ้นพื้นฐานที่เราโฟกัสและติดตามอยู่นะฮะในกรอบของเซ็ตห้าสิบนะครับ อ่าผ่านไปตัวแรกนะครับตัวที่สองลองไปดูนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้าง จี พี เอส ซี นะครับนะครับเป็นบริษัทในกลุ่มของเครือปตท.นะครับ จี พี เอส ซี นะครับ งบกำไรย้อนกลับไปนะครับ คิว สอง ที่ผ่านมาก็ สองพัน ล้านนะครับแล้วก็ คิว หนึ่ง พันร้อยนิดๆแล้วก็แถวแถว คิว สี่ ของปีที่แล้วก็ประมาณเจ็ดร้อยเห็นไหมมันโต สาม คิว ต่อเนื่องกันนะครับส่วนทิศทางราคานะครับทิศทางราคาถ้ามองกว้างๆย้อนกันไปเล่าแบบนี้นะฮะจะเห็นว่าตัว จี พี ซี เองก็มีการฟื้นตัวขึ้นมานะโดยเฉพาะใน คิว สอง ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะนะครับ คิว สอง เอ้ยไม่ คิว สาม ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้จะจบ Q ละนะฮะ ราคาหุ้นเนี่ยตั้งแต่ต้น Q ขึ้นมาเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาจากแถวแถวสามสิบนะครับปัจจุบันอยู่แถวแถวสี่สิบบาทนะครับก่อนหน้านั้นย้อนไปอยู่บริเวณ คิว หนึ่ง ที่มีการโตจาก คิว สี่ ปี หกเจ็ด แล้วก็มาเริ่มที่ คิว หนึ่ง จะเห็นว่าหุ้นตัว จี พี เอส ซี เองนะครับมีการอ่อนตัวลงไปลึกถึงระดับแถวๆยี่สิบห้าบวกลบได้ประมาณนั้นนะครับหลังจากนั้นครับก็มีการยืนได้ใน คิว หนึ่ง อ่า คิว สอง นะครับแล้วก็สอดรับกับงบที่โตต่อเนื่องขึ้นมาทำให้ตัวราคาหุ้นเนี่ย ฟื้นขึ้นมาอยู่ระดับ สี่สิบ บาทเลยทีเดียวนะคะจะเห็นว่าในช่วงไทม์ไลน์ที่มันสอดรับสอดสัมพันธ์กันกับตัวงบเนี่ย ก็ถือว่าตัวราคาสะท้อนได้ดีนะฮะนี่คือตัวที่สองนะตัวอย่างตัวที่สองวันนี้เล่ากัน ในเชิงของเทคราคานะครับอิงกับตัวงบกำไรไปดูตัวที่สามกันเลยนะครับ เอ็ม ที ซี เอ็ม ที ซี ครับเมืองไทย แคปิตอลนะ ก็ฟื้นตัวขึ้นมาใน Q นี้ต้น Q ทำได้ดีนะครับจากแถวสามสิบสี่ สามสิบห้าประมาณนี้แหละปัจจุบันสี่สิบสามบาท งบก็โตนะ คิว สอง คิว หนึ่ง ย้อนนะโตต่อเนื่องตาม Data ที่เห็นตามข้อมูลที่ที่มาแต่ตัวราคาเองนะครับก็ฟื้นตัวอยู่ระดับหนึ่งนะครับหลังจากที่มีการกดลงไปใน คิว คิว สี่ ปีที่แล้ว แล้วก็รวมถึง คิว หนึ่ง ที่ยืน นะครับ ต่อเนื่องมา คิว สอง คิว สาม ตอนนี้ก็คือ เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาในในระดับหนึ่งนะอันนี้ก็โอเคนะครับ เป็นการฟื้นตัว ตามงบแต่ละ Q ตัวที่ ถัดไปนะ เอส ซี บี นะเป็นตัวหนึ่งที่งบกำไร นะครับ ย้อนกลับไป คิว สอง หมื่นสอง หมื่นสอง คิว หนึ่ง รวมไปถึง คิว สี่ ก็ยืนระดับหลักหมื่นล้านนะถือว่าโตต่อเนื่อง สาม คิว ต่อกัน แต่ตัวราคาของ เอส ซี บี เองก็อยู่ในระดับที่ ยืนอยู่แถวๆหนึ่งร้อยยี่สิบ บวกลบ หรือว่าหย่อนลงไปแถวๆหนึ่งร้อยสิบ ก่อนหน้านั้น ก็ถือว่าแข็งแรงตามงบประกอบผลประกอบการนะครับ ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เราทำให้เราได้มองว่า งบที่ประกาศออกมาในแต่ละไตรมาสหรือแต่ละคิวนะครับมันก็สะท้อนออกมาให้เห็นว่าหนึ่งหนึ่งผู้เล่นหรือนักลงทุนเองเนี่ยก็เลือกที่จะถือหุ้นอยู่ทำให้ตัวผมมองว่า เอส ซี บี นะรอบนี้นะ ไม่ค่อยจะเจอแรงขายลึกๆเท่าไหร่เท่านั้นเอง มีลงไปหย่อนๆลงไปใน Q คิว สอง ที่ผ่านมานะครับแถวๆหนึ่งร้อยสิบได้ไหมแล้วก็มีดึงกลับมาปัจจุบันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับประมาณปัจจุบันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทซึ่งก็มีทิศทางที่แข็งแรงสอดรับกับงบที่ประกาศออกมานะครับ ตัวถัดไปตัวอย่างนะครับเล่าไปทีละตัวไทยประกัน จี ไอ ก็เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่งบโตต่อเนื่อง สาม คิว โตต่อเนื่องและการไปดูรวมไปถึงงบในภาพรวมแบบปีต่อปีก็ยังดีนะครับปีที่แล้วนี่เด่นมาก ตัว ไทยประกัน ที ไอ ก็ถือว่า ใน Q ที่ยืนอยู่ใน คิว สาม ตรงเนี้ยนะครับเป็น ราคาก็ถือว่าเป็นราคาที่ยัง สะท้อน ไปเรียบร้อยแล้วก่อนหน้าละเพราะว่า คิว สอง มีการเทลงมาเนาะจริงๆขึ้นไปจาก สิบสอง ปัจจุบันยืนอยู่ สิบ บาทก็ถือว่า ก็ประคองตัวนะครับกับงบที่ที่ทำได้แต่ว่าราคาก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่น มากนะครับเนื่องจากว่าราคานี้อ่อนลงไปลึกมากในช่วงก่อนหน้าในปลายปีที่แล้วนะครับฟื้นขึ้นมาอยู่ระดับที่ นักทุนอาจจะมองว่าเป็นจุดที่เหมาะสมแล้วหรือเปล่าถึงยืนอยู่บริเวณตรงนี้นะครับในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ตัวถัดไปไทยออยล์นะนะกัน ท็อปนะ ไทยออยล์รอบนี้ก็ก็ฟื้นขึ้นมาจากแถวยี่สิบห้าได้ไหม ปัจจุบันสามสิบหกย้อนกลับไปสัก สองสาม คิว ก็ลึกลงไปแถวยี่สิบ ยี่สิบห้านะยี่สิบต้นๆขึ้นมานะครับ ตัวงบไทยออยล์เองก็ คิว สอง ปีที่แล้ว คิว สอง ที่ผ่านมา หกพันสี่ร้อย แล้วก็ คิว หนึ่ง สามพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ปลายปีคือ หกสิบเจ็ด คิว สี่ ก็ สองพันเจ็ดร้อย แปลว่างบ สาม คิว ก็โตแล้วก็ ย้อนไป สาม คิว ก็เป็นเหตุผลว่าปัจจุบันตัวไทยออยล์ก็โดดเด่นมากในหุ้นพื้นฐานขนาดใหญ่นะครับ ในกลุ่มของเซ็ตห้าสิบนะครับก็สอดรับสอดรับนะก็เป็นไปตามงบกำไรแล้วก็ตัว ที ที บี นะครับ ธนาคารธนชาตเป็นตัวที่โดดเด่นจริงๆนะครับงบเยียนเยียไม่ต้องพูดถึงครับโตแล้วก็มาถึง สาม คิว ย้อนหลัง ห้าพัน ห้าพัน ย้อนกลับไปอยู่ในระดับที่ดีแล้วตัวราคาในปัจจุบันก็ถือว่าประคองตัวอยู่อยู่ในระดับสูงดีกว่านะครับเพราะ สาม คิว ย้อนหลังไปเนี่ยอยู่แถวๆใต้สองบาทอ่ะหย่อนหย่อนสองบาทก็ไม่ยอมเทขายกันลงมานะครับก็ถือว่าเป็นอยู่ในราคาที่นักลงทุนพึงพอใจหรือไม่นะครับจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะอาจจะสูงกว่าจุดนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิด เทียบกับงบกำไรที่ทำได้ก็ถือว่าประคองตัวนะครับอยู่ด้านบนนะครับโดยสรุปนะครับ หกเจ็ด ตัวที่เล่ามานะฮะสอดรับกับราคาช่วงระยะสั้นๆเนี่ยเมื่อมองแบบ คิว ต่อ คิว ย้อนกลับไปหรือจะเดินทางไปข้างหน้าเนี่ย ตัวราคาพื้นฐานเองเนี่ย นะครับเดินทางสอดคล้องกับงบกำไรที่ที่ประกาศออกมานะครับที่ทำได้นะครับคือคือผลประกอบการนั่นแหละนะครับ ซึ่งผมคิดว่านะครับ การประเมินทิศทางในระยะ ที่มีกรอบเวลากำหนดแบบนี้ ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้นะครับแม้ว่าเราจะไม่ ไม่ ไม่เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นว่าต้องรู้ก่อนรู้จริงแต่ว่า ทิศทางของราคาหุ้นเองก็ไม่ได้ ก็ไม่ไม่เกลี้ยกล่อมหรือว่า ไปจนถึงเราติดตามไม่ทันนะฮะนี่คือข้อดีของหุ้นพื้นฐานขนาดใหญ่หรือพื้นฐานชั้นดีในกลุ่มเซ็ตห้าสิบที่เราติดตามอยู่นะครับคลิปนี้ผมก็นำมาเล่าประมาณนี้ว่า นะครับตัวราคาเองนะครับหุ้นนะที่เคลื่อนไหวแบบ มีนัยยะจริงๆมันก็สอดรับสอบสัมพันธ์กับตัวผลประกอบการหรืองบกำไรที่ทำได้จริงๆนะครับ ซึ่งเราในฐานะนักลงทุนเองนะครับการเลือกหุ้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะถ้าเรายังไม่เชี่ยวชาญพอถึงเชี่ยวชาญก็ตามนะครับผมก็แนะนำให้อยู่ในหุ้นที่มีกรอบพื้นฐานที่ดีแล้วก็มีธรรมาภิบาลชัดเจนนะครับ แล้วก็เชื่อว่าตลาดหุ้นไทยก็ยังเป็นโอกาสของทุกๆคนเช่นเคยนะฮะคลิปนี้เล่าประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆให้ ท่านได้นำไปเป็นประกายหรือว่าเป็นประโยชน์กันต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับ